หนึ่งสองสาม อ่ะน้ำเตือนพี่หน่อย
นี่ครับแวววาวองผมครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมายี่สิบกว่าวันได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลองผมครับ
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟนี้
ก็เยอะอยู่ครับ
พวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบหกแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับดอกไม้ป่า เคยต่อยกันยัง
ยังไม่เคย
นี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขาไหมยัง
ก็ดู
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็มวยซ้ายมวยฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วค่อยแก้ไขบนเวที ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
จันทร์อุบลครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะจันทร์อุบล
ชนะแกอุบลมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่คือเวทนี้เลยนะแล้ววันนี้ก็ต่อยร้อยสิบสี่เมื่อกี้เข้าไปชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีเลย
มาพอดีเลยสบายๆเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มร้อย
เต็มร้อยแล้วนะสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
สามโล
สามโลได้เราต่อยมวยทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
ก็ร้อยได้
ร้อยบวกเขาเนาะเราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจครับช่วยเชียร์เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้มวยรอบเลยนะวันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับครับผม
ครับ
กี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับแพ้กันดีมั้งครับ
ก็อยู่ที่อุบลเหมือนเดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมของไฟนี้
ก็มีรถบัสกระต่ายทองครับ
เพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเหมือนเดิม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหก
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ แวววาวเคยต่อยกันยัง
ยังครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ดูอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
และล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่รังสิต
ที่รังสิตที่นี่นะวันนั้นต่อยกับ
เจริญสุข
เป็นไงบ้าง
เสมอครับ
เสมอกันมาวันนั้นก็คือเวทร้อยสิบสี่
ครับ
มวยรอบนี่แหละใช่ป่ะ
ไปครับ
วันนี้ก็มวยรอบเหมือนเดิม
ครับ
เวทเดิมเลย
ครับ
และเกิดเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
นี่ก็พอดีครับ
มาคือสบายๆเลย
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เรียบร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
วันนี้พร้อมเอาชัยนะ
พร้อมครับ
ไม่พร้อมชูคู่นะ
ครับ
ต้องชูเดียว
คือเดียว
อ่าไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลได้เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
เก้าสิบครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็คืนนี้ฝากเชียร์ทางแม่ปลาด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับผม
โอเคขอให้เราโชคดีนะขอบคุณครับครับผม